ครับรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อวานนี้ไทยลงสนามทำการแข่งขันกับอียิปต์ก็ปรากฏว่าเป็นไปตามคาดครับพี่น้องเออไทยสามารถเอาชนะอียิปต์ได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตเซตที่หนึ่งเฮาชนะอียิปต์ยี่สิบห้าต่อสิบห้าแต่ว่าเซตที่สองไทยพลาดท่าแพ้อียิปต์ไปด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สามไทยชนะอียิปต์ยี่สิบห้าต่อสิบห้าเซตที่สี่ตอกฝาโล่งครับยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด เออแต่ว่าหลายๆคนเขาเจ้าก็ออกมาเว้ามาถามเออว่าเป็นหยังเฮาคือเสียเซตให้อียิปต์เออทั้งๆที่อียิปต์นี่อันดับโลกเขาเจ้ามันอยู่ห้าสิบกว่าพุ่นเออห่างไกลจากเฮา โดยเฉพาะหลังเกมเออมันมีนักข่าวเออบางช่องไปถามบุ๋มบิ๋มไปถามศศิภาพร เออโดยใส่คำเว้าเออแห้งเกินไป เออเฮาเป็นนักข่าวมันก็ถามได้อยู่ดอกครับเออเพียงแต่ว่ามันเหมาะสมบ่ เออไทยบ่ได้แพ้อียิปต์ สามศูนย์ บ่ได้แพ้อียิปต์ สามหนึ่ง ตรงกันข้ามไทยเฮาเอาชนะอียิปต์ได้ แต่ว่าคำถามนี่มันเป็นคำถามที่เออมันแห้งเกินไปบ่มันเหมาะสมบ่เออหลายคนก็ออกมาเว้า แล้วก็สรุปว่าคำถามนั้นมันเป็นคำถามที่ไร้จรรยาบรรณ เป็นหยังไทยคือเสียเซตให้อียิปต์ เออนักกีฬาบ่ได้เตรียมตัวมาบ่บ่ได้ซ้อมมาบ่เออก็ประมาณนี้ล่ะ ซึ่งบุ๋มบิ๋มพอได้ยินคำถามจังซี่ก็ถึงกับหัวเราะออกมาเลยครับ แต่ว่าน้องก็ตอบได้ดีครับในฐานะที่เป็นนักกีฬาเป็นคนของประชาชนก็สิไปเครียดไปขมหรือไปปะทะคารมบ่ได้ เอ่อถึงแม้ว่าอียิปต์สิอยู่อันดับโลกห่างไกลกว่าไทย เออแต่ว่าเมืองการเล่นแล้วเมื่อวานนี้ อียิปต์มีความคล่องตัวครับเล่นดีกว่าเก่า เรียกว่าไทยรับบ่ได้เผลอบ่ได้เออเขามีการโจมตีและก็เฮ็ดคะแนนตามไทยขึ้นมาติดๆเออหลายเทื่อได้ครับที่ไทยหนีไปสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มเออเผลอแป๊บเดียวอียิปต์สามารถทำแต้มติดต่อกันสองแต้มสามแต้มเออจนสิขึ้นมาเสมอไทยได้เอิ้นว่าอียิปต์นี่เป็นทีมที่ประมาทบ่ได้เลยถึงแม้ว่าอันดับโลกเขาสิอยู่ไกลบางเทื่อบางที่นี่อียิปต์บ่ได้เข้าร่วมรายการใหญ่ๆรายการที่มันมีการเก็บคะแนนอันดับโลกเออก็เลยเฮ็ดให้อันดับโลกเขาเจ้าเออมันยังอยู่ห้าสิบกว่าอยู่เออแต่ว่าฝีมือเขาเจ้านี่ห่วยบ่เป็นธรรมดาเด้ครับ คือกันกับสวีเดนกับเนเธอร์แลนด์เมื่อวานนี้คือกันอันดับโลกของสวีเดนกับเนเธอร์แลนด์นี่ก็ห่างกันพอสมควรแต่พอลงสนามแล้วเบิ่งการแข่งขันแล้วฝีมือมันใกล้เคียงกันเด้ครับพัดกันลุกพัดกันรับเพียงแต่ว่าสวีเดนเฮ็ดเสียหลายกว่าความนิ่งน้อยกว่าแค่นั้นเองแต่การโจมตีการขุดบอลการเสิร์ฟการหยังต่างๆนี่สูสีกันครับ ก็ยังว่า Volleyball ระดับโลกเดี๋ยวนี้หั่นเขาเจ้าพัฒนาเร็วสิไปวัดกันมองใดบัดนี้ วัดกันที่ความผิดพลาดครับพี่น้องผู้ใดผิดพลาดดูผู้นั้นแพ้ เออเรื่องฝีมือนี่บ่ได้ย้านกันแล้วซุมื้อนี้ ไปวัดกันที่ความ error พุ่นครับเออเช่นตีออกแน่เสิร์ฟเสียแน่ อันนี้เขาเอิ้นว่าตัดแต้มเจ้าของแล้วก็ไปเพิ่มแต้มให้คู่ต่อสู้เออมันเสียหม่องนี้มันวัดกันอยู่หม่องนี้เพราะฉะนั้นอันดับโลกห่างแล้วเทื่อห่างกันแต่ว่าพ่อไปเล่นแล้วมันสูสีกันครับเพราะฉะนั้นก็เลยเว้าบ่ได้ว่าเป็นหยังไทยคือเสียเซตให้อียิปต์เมื่อวานนี้ เออในเซตที่สองนี่ไทยเฮาก็ผิดพลาดไปหลายเทื่อเออเฮ็ดให้อียิปต์เอาชนะได้ เออหลังเกมเอ่อโค้ชออสก็ได้ออกมาเว้าแล้วก็เปิดเผยอาการบาดเจ็บของชัชชุออน เออน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเมื่ออื่นนี่เฮาสิเจอกับสวีเดน ชัชชุออนสิลงมาเออซอยทีมได้พอส่ำใด เห็นบ่เมื่อวานนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกไปหลายเทื่อเออเพราะว่าอาการบาดเจ็บอาการยังบ่ทันได้ดีเต็มร้อยครับ เออลงมาซอยหมู่ได้เออพอประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ถ้าเฮาบ่มีบุ๋มบิ๋มมายืนคู่กันกับน้องบิมเออมันก็น่าเป็นห่วงเฮาสิคิดต่อศศิภาพรเฮาสิคิดต่อน้องเฟิร์นเออมันก็ยังบ่ทันได้ไว้วางใจได้ทอน้องชัชชุออน เออถึงแม้ว่าศศิภาพรเมื่อวานนี้เออสิโชว์ผลงานได้ดีโดดเด่นเออแต่ว่าถ้าเฮาได้น้องชัชชุออนมายืนคู่กับน้องบิมเออเฮาก็มั่นใจได้เต็มร้อย ว่าง่ายๆโลด สรุปแล้วบุ๋มบิ๋มนี่ก็เลยสิได้ไปตรวจร่างกายแล้วก็ให้แพทย์เพิ่นวินิจฉัยเออว่าสภาพในการเล่นนี่มันจักเปอร์เซ็นต์เออเล่นได้จักเปอร์เซ็นต์สิซอยหมู่ได้เท่าใด เอออันนี้เฮาเลยเป็นห่วง เมืองฟอร์มการเล่นของสวีเดนเมื่อวานนี้เพราะว่าเฮาหวังไว้ว่าเฮาสิชนะสองแมตช์ในรอบแรกนี่ เออสามทีมนี่เฮาสิชนะไผได้เนี่ยเฮาก็คาดหวังไว้ว่าเฮาสิชนะอียิปต์กับสวีเดน แต่พอเมืองฟอร์มสวีเดนแล้วนี่โอ้ยน่าเป็นห่วงครับ เออเขาเจ้าเล่นเร็วเล่นเกมลูกเขาเจ้านี่เออมันดุดันเกมเสิร์ฟเขาเจ้ามันก็เสิร์ฟได้ดี ลูกเสิร์ฟของฮาร์ดเมื่อวานนี้เออเล่นงานเนเธอร์แลนด์เออมันต้องเป็นจังซั่นครับเออมันต้องมีลูกเสิร์ฟกดดันลูกเสิร์ฟหนักๆลูกเสิร์ฟแห้งๆเออไปกดดันคู่ต่อสู้ซึ่งทีมไทยเฮายังบ่ทันได้มี เออมีแค่ศศิภาพรเออแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าเล่นงานคู่ต่อสู้ได้หลายปานใด ถ้าแม่นมีนักกีฬาที่เสิร์ฟได้คือศศิภาพรนี่จัก สามสี่ คนนี่โอ้ยบันเทิงครับ <laughs> เออหาลางเทื่อเฮาไปคาดหวังแต่ลูกที่ที่สิมาตบทำคะแนนบอลเร็วบอลอิหยังสิ เออบางเทื่อเขาจับทางเฮาได้เขาก็บอกเขาหยังเขาปิดทางเฮาได้ เออก็อาศัยลูกเสิร์ฟหนักๆลูกเสิร์ฟแห้งๆไปกดดันคู่ต่อสู้นี่แหละ เออคนที่ทำคะแนนให้ทีมไทยสูงสุดเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นน้องบีมพิชยา ซึ่งเฮ็ดคะแนนได้เสมอต้นเสมอไปฝากผีฝากไข่ได้รองลงมาก็แม่นทัดดาว ทัดดาวนี่ก็ได้คะแนนจากบอลเร็วและก็ลูกบล็อกครับ เออสามารถบล็อกได้ติดๆบล็อกได้ทีๆเฮ็ดคะแนนได้ติดกันหลายคะแนนเอออียิปต์แพ้ไทยหม่องนี้แหละครับเมื่อวานนี้แพ้ลูกบล็อก <laughs> เออ เออทีมใดก็อยาครับถ้าตีแล้วติดบล็อกเออหลายๆเทื่อนี่มันท้อเห็นบ่ทีมไทยเฮาแพ้นั่นเออส่วนมากก็ไปตีติดบล็อกเขานี่แหละเออตีไปติดบล็อกสองลูกสามลูกต่อกันเออมันเฮ็ดให้เสียกำลังใจครับเออตีจังไดก็บ่ลงตีจังไดก็บ่ตาย อียิปต์คือกันเมื่อวานนี้ ทัดดาวบล็อกได้หลายลูกต่อกันแล้วก็มีน้องไก่แน่น้องบีมแน่พรพันแน่เออซอยกันบล็อกหัตถยาหมู่นั่น เออพอตีติดบล็อกหลายลูกเออมันก็เลยท้อครับ <laughs> เอออียิปต์ก็เลยเล่นบ่ออก เออแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อียิปต์ได้ออกมาเว้าว่าแพ้ไทยเออย้อนว่าเสียงเชียร์เสียงกลองของชาวไทยนี่มันเออมันแห้งโพดเออนักกีฬาเขาว่าเขาตื่นเสียงกลองเสียงเชียร์เออมันแห้งเกินไปว่าซั่นเขาว่า โอ้ยอันนี้ก็จักสิว่าจังไดเนาะครับพี่น้อง เออคือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทีมไทยเออยามเชียร์กีฬาเขาสิเฮ็ดจังซี่ คือกันกับประเทศอันใดเนาะที่ทีมไทยเฮาไปแข่งกับเขาเจ้าเขาเจ้าเป่าปีน่ะแหมครับ เออบ่แม่นเป่าผู้เดียวว่าแม่นเป่าเบิดซุคนโลด เออตั้งแต่เซตแรกฮอดเซตสุดท้ายแปด แปด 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 แปดอยู่หั่นแม่นสวีเดนบ่หรือประเทศใด โอ้ยเฮาเมืองกีฬาก็บ่เป็นตาเบิ่งครับ อันเสียงปีนี่มันบ่ได้ม่วนเด้ครับอันเสียงกลองนี่ผมว่ามันก็ยังไคกว่าเสียงปีเออเสียงปีนี่มันแสบหูครับ แปด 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 แปดอยู่หั่นโอ้ยเว้าแล้วก็ได้ผมว่ามันก็น่าจะมีมาตรการมารองรับอยู่ดอกเออมาแก้ไขในเรื่องจังซี่อยู่ดอกบางเทื่อมันเกินไป จังอียิปต์เมื่อวานนี่เขาเจ้าก็ว่าเขาเขาตื่นเสียงกลองเสียงเชียร์ทีมไทย <laughs> อันนี้ก็จักสิว่าจังไดเนาะ เมื่อวานนี้เนเธอร์แลนด์ก็ทำการแข่งขันกับสวีเดน เป็นหยังเฮาคือสนใจคู่นี้ว่าติเออบ่ว่าสิเป็นเนเธอร์แลนด์กับสวีเดนนี่เออมันอยู่ในกลุ่มเฮาครับเออเฮาสิเจอสวีเดนแล้วก็พักมื้อนึงเฮาก็สิไปเจอกับเนเธอร์แลนด์ เฮาบ่ได้คาดหวังว่าเฮาสิชนะเนเธอร์แลนด์แต่เฮาคาดหวังไว้ว่าเฮาสิชนะสวีเดน แต่พอเมืองฟอร์มการเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออเฮาสิชนะเขาได้บ่ สวีเดนนี่เขาเจ้าดุดันเออตบหนักตบแห้งโดยเฉพาะหากเออพี่กับน้อง เห็นบ่เขาเจ้าเสิร์ฟกดดันเนเธอร์แลนด์ เออลูกเสิร์ฟเขาเจ้านี่บ่แม่นธรรมดาครับเออมีความเร็วความแห้งเออเสิร์ฟกดดันเนเธอร์แลนด์ได้เออบ่แม่นธรรมดาเพราะฉะนั้นทีมไทยต้องเตรียมรับมือครับเออลูกหนักลูกแห้งนี่เออส่วนเกมรับเกมรุกนี่เฮาบ่ห่วงพอปานใดเออเฮาห่วงจุดนี้ล่ะเออเขาสิเสิร์ฟกดดันเฮา เออจังไปล่อลุ้นล่อเชียร์มื้ออื่นสองทุ่มครึ่งเวลาเก่าสนามเก่า เออไผที่เป็นหมู่ไผที่เป็นจ่า <laughs> เออ เมืองกีฬาเชียร์กีฬาเนี่ยแหละครับพี่น้องมันจังม่วนเออเฮ็ดให้เฮาเออมีความกระตือรือร้นเออมีชีวิตชีวาเออเมืองเข้าเมืองเข้าการบ้านการเมืองบางเทื่อมันก็เออเฮ็ดให้เสียสุขภาพจิต <laughs> เออเขาเจ้าด่ากันให้กันอยู่ในสภาเนี่ยโอ้ย เออเมืองไปก็กัดแขวไปนำเอาคลิปนี้กับพ่อหอมปากหอมคอครับพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ